ซอยกันหนัก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทอดกฐินก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ
เดินมาหัวแถวนี่ก็ได้ครับท่าน
ตอนนี้ก็กำลังจะนับเงินอยู่ค่ะ
แม่บ้านของท่านนายกนะครับของเรา ยกถวายเลย
นี่ค่ะกฐินมาจากอรัญค่ะกำลังนับขมักเขม้นเลยค่ะ นำด้วยผู้ช่วยปุ้ย แล้วก็ผู้ใหญ่เราแล้วก็อบต.
อันนี้ผู้ช่วย
จ้าผู้ช่วยค่ะผู้ช่วยผู้หญิงค่ะผู้ช่วยคนสวยของเราค่ะ อันนั้นก็แม่ใหญ่ต้อยนะคะอันนั้นผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่จ้าจ้าอันนั้นอบต.ค่ะ อันนู้นก็แฟนมือกล้องนะคะ
อันนี้ไม่มีตำแหน่งนะคะ
ไม่มีตำแหน่งค่ะแต่เป็นแม่ทีมค่ะแม่ใหญ่ต้อยค่ะ เราก็จะมาทำทุกวันละค่ะที่วัดโนนใหญ่ทุกปีทุกปีไม่ใช่ทุกวัน
กรรมการที่นั่งโต๊ะอยู่บนแหละครับฟังทั้งทิศใต้เด้อทิศใต้สลากวกมือเอาเด้อกรรมการ
ลืม เราไปดูค่ะว่าจะได้ยอดเท่าไหร่ค่ะ
ครับ แจ้งรายชื่อด้วยนะครับเขียนชื่อใส่ว่า ครอบครัวของใครได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาเงินไปด้วยไปให้กรรมการ กรรมการเอาขยับออกห่างๆกันในเด้อพี่น้องกรรมการอยู่ด้านหลังข้างนอกนะครับ อยู่ข้างนอกที่ตั้งโต๊ะอยู่ข้างนอกนะครับ
ไม้เอากลับไปบ้านเราด้วยเนาะ ไม้เราเอากลับบ้านเราด้วย
หมดระบอต้นเงิน ต้นสุดท้ายคุณสุภาพเนี่ย
ยังไงใส่กล่องเลยกล่อง ที่ตาแอลมาเมื่อกี้เนี่ย
ขนาดน้ำท่วมได้เนี่ย <laughs> ปีนี้ศรีสะเกษเราน้ำท่วมอยู่หลายจังหวัดนะครับ น้ำท่วมอยู่หลายอำเภอ
กรรมการกำลังช่วยกันนับเงินค่ะ
นะครับ
มี
ศรีสะเกษเราก็ท่วมเยอะอยู่นะ
ยอดได้เท่าไหร่ก็เอามารวมๆกันนะคะ
ครับอยู่หลายอำเภอโดยเฉพาะ นะครับอำเภอราศีสไล
มาจากอรัญก็จะมาทุกปีค่ะ
นะครับยางชุมน้อยนะครับ
เพราะว่ามีญาติ พี่น้องอยู่แถวนี้
หมดแล้วยังครับต้นเงิน
ยังไม่ได้ถวายมาเด้อ
ต่อไปถวายปัจจัยนะครับคุณ ครอบครัวคุณแม่สมจิตวงอินคุณแม่อุทัยวงเลิศแม่สินจัน คุณแม่สินจันทเกตเชิญครับ 20 รูปเด้อครับ ตัวนี้เป็นเจ้าภาพพิเศษนะครับเจ้าภาพพิเศษก็จะถวายปัจจัย ตัวนี้เป็นเจ้าภาพแรกเจ้าภาพพิเศษนะครับถวายปัจจัย นะครับให้ ท่าน คุณพ่อสมถวันวางปัจจัยแล้วก็คุณแม่ สมจิตกับคุณแม่อุทัยถวายเลยครับ คุณแม่สินจันทเขตครับต่อเลยครับ นี่เนาะ วางถวายองค์แรกเลยครับ นี่เป็นเจ้าภาพพิเศษ เจ้าภาพพิเศษนะครับอยากจะถวายปัจจัยพระคุณเจ้า ต่อไปครอบครัวคุณแม่รองกระมล ครอบครัวคุณแม่รองกระมลถวายปัจจัยครับ อันนี้ไอ้ต้อย มาวางปัจจัยให้แม่รองหน่อยวางปัจจัยให้แม่รองหน่อยวางตรงนี้ก่อนเอาวางปัจจัยให้ท่านเป็นคนถวาย คุณแม่ขยับเข้ามาตรงนี้ถวายเลยคุณแม่ ยกเลยครับ ยกถวายเลยยายคุณยายยกถวายเลยครับ สาธุสาธุ ยกที่สองถวายเลยครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ งั้นถือไว้ก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องไปมอบก็ได้หรือจะให้กรรมการมาเดินรับที่นี่ก็ไม่สะดวกอีกเนาะ เพราะว่าต้องนับตรวจสอบ ต่อไปคุณครอบครัวคุณแม่รักนะครับ บุญรองคุณพ่อจรัสบุญรองถวายปัจจัย นะครับ ต้องขออนุญาตพระคุณเจ้านั่งไม่สะดวกเนาะบางคนนั่งแล้วก็ไปไม่ได้ก็ต้องขออนุญาต เพราะว่าสถานที่จากกว้างๆก็เป็นแคบเนาะ
900 10 100 1,000 8,000ใช่ไหม
ก็ ญาติโยมก็เตรียมถวายเพลเด้อจัดสำรับถวายครูบาอาจารย์คณะสงฆ์
ครับ ต่อไปจะ เป็นการถวาย นะครับ ปัจจัยของ ส่วนรวมเรานะครับของส่วนรวมเราเนาะ ครับขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนเรานะครับ ท่านนายกทวีประกอบเกตนะครับเรียนเชิญท่านผู้ในการ ท่านผู้ในการชาญวิทย์ ครับ ถวาย ด้านนี้นะครับเรียนเชิญครับเข้าประจำ ท่านณรงค์ปัญญาแก้ว ปลัดอบต.เทศบาลอุทุมพรท่านประธานณรงค์นนงามเชิญครับ ท่านรองปราณีนะครับเชิญครับ ตัวแทนจากสระแก้วหนึ่งท่านเชิญครับตัวแทนจากสระแก้วตัวแทนจากคลองครุนะครับเชิญครับ ท่าน ร้อยตำรวจตรีสุนทรนะครับเข้านั่งเลยนะครับนั่งประจำนะครับรูปไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งถวายนะครับเพราะว่าเราจะ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง คุณพ่อจอมเอาซอง คุณพ่อจอมเอาซองปัจจัยไปใส่ซองปัจจัยไปใส่ เดี๋ยวนะครับครับครบหรือยังครับครบหรือยังตัวแทนของ พี่น้องจากบุรีรัมย์ นะครับเชิญนะครับ เข้าอีกเลยนะครับ ซอยกันวางซองปัจจัยก่อนจากศรีสะเกษครับจากศรีสะเกษ ครับ คุณครูอันนั้น
อันนี้ 4,500 นะ 10,000 อันนี้เท่าไหร่
4,000 อันนี้ 2,000 ปึ้งละ 2,000 14,000
ก็เป็น 6,000 ถูกป่ะ
คลองครุครับเชิญครับ ตัวแทนจากคลองครุ
2,000
สักสองท่านเชิญนะครับจากคลองครุสองท่าน นะครับ เข้าไปนั่งประจำเลยนะครับตรงที่ว่างๆนะครับเชิญครับจากคลองครุ
อันนี้ 2,000 2,000
อ๋อปึ้งละ 2,000
ใช่ 4,000 อันนี้เป็น
ท่าน พันตำรวจโท พิทักษ์ชัยราชด้วยนะครับหันเข้าไป ฝั่งทางนั้นนะครับจะได้ครบ
18,500
มีจากกันอีกเนาะ ตัวแทน
พระครูอ่ะพระครูว่าไง
เอายอดไปหา
ต้องไปถามพระครู
อาจารย์เหน่งเชิญครับ เป็นตัวแทนถวายทางนู้นหน่อยครับ คุณ
18,500
เชิญครับ เหลืออีกหนึ่งคนเนาะ
8,500
ถามพระครูซิเอายอดนี้เหรอ
สรุปแล้ว ผ้าป่ามาจากอรัญเราก็ได้ 18,500 ค่ะ
เดี๋ยวนะครับเร็วๆอาจารย์ไอ้ต่อยเร็วๆครบแล้วยังคน
ใครจะไปถวายล่ะ
คุณลุงเจริญบุญรองเชิญครับ คุณอภพลก็ได้คุณครูอภพลครับเชิญครับคุณครูอภพลคุณครูพิชิตบรรเทา
สมศรีก็จะ หยุด คลิปไว้เพียงแค่นี้นะ
นะครับเข้ามาถวาย
สวัสดีค่ะ
เครื่องกายธรรมเชิญครับ